ขอโทษนะคะที่นี่ใช่คาเฟ่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับแต่ร้านกำลังจะปิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปนั่งหลบฝนข้างในได้ไหมคะ
แต่ว่า
ขอร้องนะพี่หนูหลงทางมาไม่รู้จะไปไหนแล้วจริงๆเปิดร้านไว้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวหนูจ่ายค่าเสียเวลาให้ก็ได้ ได้ใช่ไหมพี่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ตัวเปียกไม่ใช่เหรอเราอะ
แล้วพี่มีห้องน้ำไหมอะ เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดก็ได้
ตัวเปียกกระเป๋าเปียกแล้วเสื้อผ้าข้างในไม่เปียกเหรอ
อุ้ยชุ่มเลย แท้แด เท่ไหม หนูชื่อปันนะ แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ไทม์
อืม ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยนะพี่ เดี๋ยวฝนหยุดตกเมื่อไหร่หนูก็ไปละ
อืม
ไม่เป็นไรพี่ แน่อยู่แปลกที่กับคนแปลกหน้าแบบเนี้ยใครจะไปกล้าหลับล่ะ <laughs> พอดีนอนเล่นเฉยๆอ่ะพี่อ่ะมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงตกใจหมด
นี่แอปเปิลกับเสื้อคลุม ไว้กินแก้ง่วง ฝนน่าจะตกอีกนานอะ นี่โกโก้ร้อน เดี๋ยว ปกติเรากินหวานปะ
ปกติใส่สองช้อนค่ะ
อืม ก็น่าจะพอดีแหละ
นอกจากน้ำตาลพี่ได้แอบใส่อะไรลงไปหรือเปล่าเนี่ย แหม ล้อเล่นมา เดี๋ยวพี่ นั่งตรงนี้เป็นเพื่อนได้ไหมอ่ะ ปกติร้านพี่ มีลูกค้ามานั่งบ้างไหมอ่ะ
ไม่มีก็ดีแล้วนี่
ชอบอ่านหนังสือเล่มนี้เหรอ หรือว่าที่อ่านเพราะอยากทำตัวยุ่งๆ จะได้ไม่ต้องคุยกับคนอื่นอ่ะ ขอโทษค่ะ
ก็คงงั้นมั้ง
อยากลองคุยกับใครสักคนดูบ้างไหมล่ะ เวลาเจอลูกค้าอย่างเงี้ย มีประโยชน์นะ
นี่คือจะหาเรื่องคุยได้เลยใช่ปะ
เปล่า ก็แค่อยากลองตอบแทนพี่บ้างเฉยๆอะ แต่ถ้าพี่รำคาญ เดี๋ยวหนูไปนั่งเงียบๆก็ได้นะ
แล้ว ไอ้ที่บอกว่าฝึกคุยเนี่ย มันต้องเริ่มยังไงเหรอ สรุปก็คือหลับจะเลยป้ายเลยใช่ปะ
เออพี่ถามอะไรหน่อยดิ ทั้งๆที่พี่ไม่ชอบสุงสิงกับใคร แต่ทำไมยอมช่วยผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่ง ที่โผล่มากลางดึกแบบนี้อะ พี่ไม่กลัวโดนปล้นหรอ
เอาจริงๆแล้วสำหรับพี่อะ ทุกคนก็คือคนแปลกหน้าหมดนั่นแหละ แต่พี่แค่คิดว่าการที่พี่อยู่คนเดียวไม่สุงสิงกับใคร มันอาจจะช่วยให้พี่ไม่ต้องคอยปวดหัวกับปัญหารอบข้าง ไม่ต้องคอยคิดว่า คนอื่นเขาจะมองพี่ยังไง หรือจะทำใครผิดหวังหรือเปล่า ส่วนเรื่องที่ ทำไมให้เราเข้ามาเหรอ ไม่รู้สิ คงเป็นเพราะ คนแถวนี้ตื้อเก่งแล้วมั้ง
โหพี่อะ
แล้วเราอะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กแค่เนี้ย ทำไมถึงกล้าไปไหนมาไหนคนเดียว แล้วยังมาขอความช่วยเหลือจากผู้ชายแปลกหน้าดึกๆดื่นๆแบบนี้อีก ไม่กลัวโดนปล้นเหรอ
ตอบไม่ตรงคำถามแล้วยังจะยอกย้อนอีกนะเนี่ย อืม หนูก็แค่อยากลองออกไปใช้ชีวิตข้างนอกดูบ้างอะ ตามหาสิ่งที่ชอบ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มันอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีปนกัน แต่พี่รู้อะไรไหม ประสบการณ์หรือสิ่งดีๆ ไม่จำเป็นต้องเกิดจากความสมหวัง หรือทำอะไรแล้วต้องเป็นไปตามที่คิดไว้ตลอดอะ เพราะในบางครั้ง ความผิดพลาดหรือไม่ได้ตั้งใจนี่แหละ จะพาเราไปเจอกับสิ่งใหม่ๆ และไม่แน่นะ มันอาจจะดีกว่าตอนนี้ก็ได้ ในการเดินทาง ถ้าเราไม่เคยหลงทาง หรือทำอะไรผิดพลาดเลยสักนิดอะ เราก็คงไม่เห็นความสำคัญของจุดหมายปลายทางที่เราจะไปได้หรอก มันก็คงเป็นแค่ทริปท่องเที่ยวที่ดูไม่มีความหมาย มาแล้วก็ไป ชีวิตก็เหมือนกันนั่นแหละ
แล้วปลายทางของเราอะ คือที่ไหนหรอ
อืม ไม่บอก
นี่คือจะเอาคืนให้ได้ใช่ไหมเนี่ย แล้วสรุปพรุ่งนี้กลับไงอะ
น่าจะรถไฟอะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งก็ได้
พี่ทาม พี่ ตื่นเร็ว สิบโมงกว่าแล้ว รอบรถไฟใกล้มาแล้วพี่
จิบหายแล้ว
เฮ้ย นั่นรถพี่เหรอ แหม บอกไม่ใช่ออกไปข้างนอก แต่รถโคตรหรู ขอบคุณจริงๆนะพี่ นี่เงินค่าเสียเวลาที่บอกไว้อะ บ๊ายบาย
เดี๋ยว อืม เราเก็บไว้เถอะ เราจำเป็นต้องใช้มันมากกว่าพี่
ไม่เอาดิพี่ แล้วหนูจะตอบแทนพี่ยังไงดีเนี่ย
เออเก็บไว้เถอะเผื่อได้ใช้
อืม งั้นหนูไปก่อนนะ พี่ก็กลับบ้านดีๆล่ะ
ปัน อย่าเผลอหลับจนหลงทางมั่วซั่วอีกล่ะ
พี่นั่นแหละ ลองออกมาหลงทางแบบหนูดูบ้างนะ
ถ้ามันรู้สึกก็คือรู้สึก ไม่ต้องสงสัยหรือปฏิเสธ
Excuse me
เอ่อ yes
ห้องน้ำอยู่ทางไหนคะ
ตลกเลยดิ
เฮ้ย โดนใครลักพาตัวมาปล่อยไว้เนี่ย
เปล่าถ้าช่วงนี้ช็อต ก็เลยมาทวงตังค์ที่ติดไว้ตอนแรกคืน
ตั้งหมดแล้วดิ ทำไงล่ะทีนี้ ว้าวุ่นเลย
อืม งั้นเอาเป็นว่า วันนี้พาพี่เที่ยวหนึ่งวันแล้วกัน
อืม
ไม่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน ไม่รู้ว่าหัวใจของเธอคิดถึงใคร รู้ไหมว่าฉันก็หวั่นไหว ก็ภายในหัวใจฉันคิดถึงแต่เธอนะคนดี
ในความจริงฉันไม่อาจรู้เลย แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อย หัวใจฉันยังเฝ้ารอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่หน่อยๆว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อยให้ใจฉันได้ชื่นช่ำเมื่อเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมามองฉันสักที
พี่รู้ไหม ว่าสะพานนี้อ่ะเขาว่ากันว่าเราสามารถขอพรได้หนึ่งข้อนะ แต่ก่อนจะขอพรเราต้องสารภาพกับใครสักคนหนึ่งก่อน คำอธิษฐานถึงจะเป็นจริงอ่ะ
เรื่องหนึ่งเรื่อง แลกกับพรหนึ่งข้อ เพอเจอร์นะเราอะ
เอ้า ใครๆเขาก็บอกมาอย่างนี้ แล้ว พี่ไม่ขอบ้างเหรอ
อืม แต่ถ้าพี่ขอ ปันก็ต้องขอ แล้วถ้าพี่บอก ปันก็ต้องบอกพี่
ดิว ดิฉันนางสาวจรินทร์กู้กับมีความจริงอยากจะบอกนายไทม์ว่า แอบขโมยหนังสือมาหนึ่งเล่ม
เฮ้ยจริงปะเนี่ย ก็ว่าหาไม่เจอเลย แล้วเราจะขออะไรอะ
อืม ขอให้ช่วงเวลาต่อจากนี้ของพี่ มีแต่ความทรงจำดีๆเข้ามาละกัน
ส่วนผม นายกสารเดชจำเริญจิต มีความจริงอยากจะบอกนางสาวปันว่า ผม
แป๊บหนึ่งนะพี่ ขอโทษทีพี่ มาว่าต่อเลย
ผม นายกสารเดชจำเริญจิตมีความจริงอยากจะบอกนางสาวปันว่า ขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่เธอมีให้ผม ถ้าไม่มีคำพูดของเธอในคืนนั้น ผมคงใช้เวลาทั้งชีวิตไปอย่างสูญเปล่า
แล้วพี่จะขออะไรอ่ะ
ขอเงินสองร้อยแล้วกัน
โหพี่ เอาดีๆดิ พรเสียหมด
บางความรู้สึก อาจไม่ได้เกิดมาเพื่อสื่อสารไปถึงคนอื่น แค่ได้รู้สึกก็พอแล้ว ความจริงมันอาจจะสวยงาม แค่ตอนที่อยู่กับเราคนเดียวก็ได้ นี่ เราซื้อหนังสือมาให้ด้วยแหละ เล่มที่เธออยากได้
วันเวลาที่ผ่านมา
ชอบไหม
ความรักเราช่างสุขเกินกว่าสิ่งไหน
สุขสันต์วันครบรอบนะ
นี่ลืมไปแล้วใช่ปะ
แต่วันเวลาได้เปลี่ยนไป ใจของคนก็เปลี่ยน
จะอาทิตย์หน้า เดือนหน้า หรือปีหน้า เราก็ได้ยินคำนี้มาตลอดอะ เราแค่ต้องการเวลา
มันอาจจะเหลือแค่เพียงความหลังความรักเราในวันเก่า
และนี่เหรอ สิ่งที่เธอคิดว่าเราอยากได้ เราว่าพอแค่นี้เถอะ
ไม่เคยเข้าใจจนฉันได้เจอด้วยตัวเอง
ออกไปได้แล้ว
ปัน
ก็บอกให้ออกไปไง
ขอบคุณที่เธอผ่านเข้ามาให้ฉันได้รู้ว่าความรักที่จริงแท้ อาจจะทำให้เราเสีย
ก็คือคนไข้มีการสูญเสียความทรงจำ หรือเรียกง่ายๆว่าความจำเสื่อมอย่างรุนแรงครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นหลายเดือนเลย ในตอนนี้เหมือนความทรงจำเขาถูก reset กลับไปอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะจำบุคคลหรือเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นได้ แต่หลังจากนั้น หมอก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันครับ หมอเข้าใจนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก แต่ในตอนนี้จุดเริ่มต้นและปลายทางของเขาจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน ก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของสมองส่วนซีรีบัมและหัวใจของเขาแล้วล่ะครับ
แม่คะ ถ้าเกิดพี่ทามเขาหายดีแล้ว หนูขอไปเจอเขาอีกสักครั้งได้ไหมคะ
อืมจริงๆแล้วแม่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะลูก แต่ว่าถ้าเกิดทำเขา
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ครั้งหน้าถ้าหนูกลับมา หนูจะมาในฐานะคนแปลกหน้า และคงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ
แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไปในสักวัน มันอาจจะเหลือแค่เพียงความหลังความรักเราในวันเก่า ไม่เคยเข้าใจจนฉันได้เจอด้วยตัวเอง ขอบคุณที่เธอผ่านเข้ามา ให้ฉันได้รู้ว่าความรักที่จริงแท้ อาจจะทำร้ายเราเสียใจ แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไปในสักวัน โอ้ ไม่เคยเข้าใจจนฉันได้เจอด้วยตัวเอง ขอบคุณ ที่เธอผ่านเข้ามาให้ฉันได้รู้ว่าความรักที่จริงแท้ อาจจะทำร้ายเราเสียใจ แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไปในสักวัน มันอาจทำร้ายเราเสียใจ แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไป